นอกจากคอยดูแลในเรื่องการจราจรแล้วนะคะตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาก็มีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 ค่ะ โดยเมื่อเวลา 16:30 น.ของวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ที่หน้ากองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจตรีถากูล ณัฐีศรีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 นครราชสีมาเป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 ตามคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 ค่ะ ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ทหารมณฑลทหารบกที่ 21 กองบิน 1 สถานีตำรวจภูธรในสังกัด ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน 3 ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจทางหลวง ตำรวจรถไฟ รวมถึงอาสาสมัครตำรวจบ้าน อาสาสมัครกู้ภัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน 300 นาย ร่วมปฏิบัติการกันโดยพร้อมเพรียงค่ะ
ทั้งนี้ค่ะทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ได้เปิดเผยนะคะว่าในช่วงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 จนถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อไปเยี่ยมเยียนบิดามารดาญาติพี่น้องพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงตลอดจนกลับไปพักผ่อนท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 3 มีความห่วงใยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนเป็นอย่างยิ่งค่ะจึงได้สั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดแล้วก็สถานีตำรวจทุกแห่งในสังกัดออกระดมกวาดล้างอาชญากรรมค่ะโดยให้มุ่งเน้นไปในเรื่องของการป้องกันและการปราบปรามคดีประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายเพศคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์การหลบหนีเข้าเมืองการค้ามนุษย์ความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหายรวมทั้งให้ตรวจเข้มคดียาเสพติดการพนันอบายมุขทุกประเภทกวดขันพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมายจับค้างเก่าให้เป็นไปตามมาตรการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดค่ะเพื่อที่จะแสดงออกถึงความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นการป้องกันปราบปรามลดโอกาสของมิจฉาชีพที่จะก่อเหตุประทุษร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวตลอดจนดูแลความสงบเรียบร้อยไม่ให้มีเหตุพึงประสงค์ในทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะ